โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Saint Seiya EX กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เซิร์ฟเวอร์เอเชียเราก็เป็นการอัปเดตใหญ่นะ มีหลายอย่างอัปเดตเพิ่มเข้ามานะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์อัปเดตอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากอย่างแรกนะ ที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็จะเป็น ตู้ใหม่นะครับ เป็นตู้อัญเชิญตรงนี้นะ ตู้ตรงนี้นะครับ rate ออกตัวละครค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็ตั๋วจะสามารถซื้อได้นะครับ ตรงนี้นะ นี่ผมก็ลองซื้อไปเปิดนะครับ เพื่อที่จะหาตัวละคร ซิกฟรีดนะ นี่นะครับก็ออกมาทั้งหมด 3 ตัวเลยนะ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะสำหรับตู้นี้นะครับ สายฟรีก็น่าจะเก็บได้นะ เพราะว่าตั๋วนี้สามารถ ได้จากกิจกรรมแล้วก็จะมีแจกมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนให้เราเลือกนะว่าเราอยากได้ตัวละครไหนนะครับ นี่นะ เราก็สามารถ เลือกตัวละครตรงนี้ได้นะครับ ว่าตัวละครไหนออกมานั่นนี่นะมีซากาหัวขาวด้วยนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเลือกนะ ส่วนผมก็จะเลือกเป็นของนอร์ดิกนะ ก็คือนี่นะพวกซิกฟรีพวกนี้นะครับ นี่นะเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะ ว่าจะเอาแบบไหนนะ ถ้าอยากได้ซากาหัวขาวก็ไปเอาแบบเซนโทรี่นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าอัญเชิญครบ160นะครับ จะสามารถเลือกตัวละคร1ตัวนะ นี่นะครับ ถ้าเป็นนอร์ดิกก็เลือกได้นะ ถ้าเป็นเซนโทรี่ก็เลือกได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอนาคตมันจะมีพวกชุนโกเซนชิริวโกเซนไม้แรกด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับ ส่วนตัวตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ นี่นะครับยังไม่ได้อัปเดตพวก ฝั่งนอร์ดิกเข้ามานะ แล้วก็อัญเชิญ figure นะครับ จะมีเอฟเฟกต์ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะ เป็นตั้งค่าสุ่มนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปก็เป็นส่วนของ กิจกรรมนะ ก็เหมือนกับคลิปที่แล้วที่ผมทำไปนะว่าของเซิร์ฟเวอร์จีนก็มีกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ อันนี้ไทยเราก็อัปเดตเข้ามานะ เป็นกิจกรรมคริสต์มาสนะ ก็จะมีนี่นะครับ เป็นกิจกรรมรวมของทุกเซิร์ฟนะ ให้มาเล่นกันนะครับ แล้วก็จะได้ของรางวัลนะ เป็นการฟาร์มทรัพยากรนะ แล้วก็จะ drop ของมาเราแลกนะครับ นี่นะ แลกมานะครับนี่นะ กิจกรรมจะ drop จากบอสนะครับ แล้วก็จะมีเอสการ์ดนะ แล้วก็จะมีทะลวงนะครับ จะ drop พวกนี้มานะ เราก็สามารถเอามาแลก ตรงนี้ได้นะครับ นี่นะ นี่ผมก็แลกแล้วนะ แล้วก็นะครับจะแลกเป็นพวกตั๋วได้นะ แล้วก็จะมีพวก skin ด้วยนะครับ เป็น skin ของนี่นะ เป็น skin ของซิกฟรีดแล้วก็ คานอนนะครับ เป็น costume นะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เป็นแบบไหนนะ ซิกฟรีดนะครับ นี่นะก็จะเป็น skin ถอดหมวกเท่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีโบนัสเพิ่มขึ้นด้วยนะมี damage แล้วก็ลด damage เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ ส่วนของคานอนนะครับ ก็จะเป็น costume ตรงนี้นะนี่นะครับได้รับ buff ด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อัปเดตกิจกรรมคริสต์มาสนะแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นในส่วนของนี่นะเป็นบอร์ดเกมนะครับอารมณ์แบบ พวกของ TFT นะแบบเล่นเป็นผ่านด่านไปนะครับแล้วก็จะมี อันดับนะครับเล่นแล้วได้รางวัลตรงนี้นะ นี่นะครับรางวัลนะ ก็รางวัลค่อนข้างดีนะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงก็จะเป็น นี่นะกิจกรรมอันดับตรงนี้นะครับ แข่งแต้มกันนะนี่นะครับแต้มตรงนี้นะ แต้มอุทิศนะครับถ้าใครเยอะกว่าก็จะได้ของรางวัลเป็นการ์ดไปนะครับ แล้วก็จะมีแบบแข่งเป็นกิลด์ด้วยนะนี่นะครับกิลด์นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมคริสต์มาสนะ ก็แจกของเยอะอยู่นะครับรอบนี้นะ กิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรม เรียกว่าแจกของฟรีก็ได้นะ ตรงนี้เขาจะมีตัวละครให้เลือกนะครับ นี่นะเราก็เลือกตัวละครที่ ถ้าเป็นสายฟรีก็เลือกพวกตัวละคร7ดาวที่เราอัพมาแล้วนะเพราะว่าถ้าเลือกตัวละคร7ดาวนะครับ เขาก็จะแจกตรงแพ็คพวกนี้มานะนี่นะครับได้หมดเลยนะ ที่เราอัพเซนมานะครับ นี่นะได้ยาวเลยนะครับ จนมาถึงสิ้นสุดก็คือ ปลุกพลังตรงนี้นะเราจะได้ยาวมาเลยนะครับ รับฟรีนะตรงนี้นะไม่ต้องเสียเงินนะครับ แล้วก็จะมีการเดินทางนะนี่จบไปแล้วนะครับกิจกรรมนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็มี เกมยังมีบั๊กอยู่นะแต่ช่วงนี้เขาน่าจะแก้เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งได้ของคืนมานะเป็นเพชรเป็นอะไรก็คืนมาของไม่ครบแล้วนะตอนนี้นะ พวกของคริสต์มาสพวกอะไรนะ แต่ว่ามีบางคนที่เติมเงินไม่เข้าก็ลองประสานงานไปนะทางอีฟันดูนะครับเขาก็จะแก้ให้นะ ต่อไปเป็นส่วนของ เรียกว่าเป็นฝึกฝนแล้วกันนะครับที่เพิ่มเข้ามานะ ก็จะมีนะครับปกป้องอาเทนานะมีด่านเพิ่มมานะครับเป็น ปกติมันจะตันอยู่ที่ 1,500 นะครับตอนนี้ก็อัปเดตไปนะ ด่านก็เพิ่มมาเป็น 1,700 นะครับ ที่ผมเห็นนะนี่นะ เพิ่มมาเป็น 1,700 นะครับ แล้วก็ผู้หอคอยพวกนี้ก็อัปเดตมานะ จะมีฝั่งนี้นะหอคอยยมโลกตรงนี้นะครับ ก็คือ จัดเป็น2ทีมนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ เอาเป็นทีประมาณนี้ไปก่อนนะเพราะว่าด่านเล็กๆมันยังง่ายนะครับ เราก็กดไปนะก็เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะจะเป็นการไต่ด่านนะ เหมือนกับหอคอยปกติเลยนะครับ แต่ว่าน่าจะไต่ได้วันละ20หอนะเหมือนกับทางด้านของหอคอย ขั้นที่2นะครับ นี่นะไต่ได้20ครั้งนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะด่านนะครับผมลงให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ ต่อไปนะครับเป็นในหมวดของพวกหอคอยพวกนี้ก็มีด่านเพิ่มมานะครับ นะพวกหอคอยพวกนี้จะเป็นมีด่านเพิ่มเข้ามานะจากที่มันตันอยู่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นทดสอบทางมิตินะ ตรงนี้ก็จะมีเวลาสิ้นสุดบอกเพิ่มขึ้นนะก็จะทำให้เรากะเวลาในการเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็พวกซากพวกนี้นะ อันนี้ผมยังไม่เห็นอะไรนะครับน่าจะมีพวกอัปเดตในร้านค้าก็ไม่มีนะ โอเค ต่อไปนะครับเป็นทดสอบทะลวงนะ ก็จะมีด่านเพิ่มเข้ามานะครับนี่นะ แต่ว่ามันต้องเป็นถึงเนื้อเรื่องที่มันเล่นได้ก่อนนะครับถึงจะปลดล็อกให้เล่นนะ แล้วก็ทดสอบทีมนะครับก็จะมีบอสใหม่เพิ่มขึ้นมานะ4ตัวนะครับนี่นะ ตามเลเวลนะครับปัจจุบันก็ถึงซิกฟรีดนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับอัปเดตที่ผมสังเกตเห็นนะ ส่วนอย่างอื่นก็น่าจะ มีในโหมดของร้านค้านะครับ ร้านค้าจะมีของไม้แลกเพิ่มขึ้นนะ นี่นะหินตรงนี้นะครับ เขาลดราคาเลยนะเหลือ1เหรียญแล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะความทำของกิวนะครับ แล้วก็สงครามความโลกนะอันนี้ก็มีของให้แลกนะครับจากกิจกรรมกิวนะ อาเทนาก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ส่วนเกาะเดดควีนก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะ แล้วก็เป็นในส่วนของ King Cat นะครับก็จะเปลี่ยนตัวละครนิดหน่อยนะยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนของนี่นะเป็นหมวดของศึกชิงชั้นยอดนะครับก็จะมีการ เพิ่มนะครับให้แลกเหรียญตรงนี้ได้เยอะขึ้นนะ ทำให้สายฟรีหรือว่าสาย เติมน้อยนะครับก็มีโอกาสได้ ทางด้านของตัวจูเลียนเร็วขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้ยังไม่เปิดนะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีของอัปเดตเพิ่มเข้ามานะ ก็จะเป็นนี่นะครับพวกเหรียญปลุกพลังนะผมว่า ไม่ต้องไปแลกแล้วนะครับไปแลกพวก SR ดีกว่านะเปลืองแต้มนะครับ ก็พวกซากก็ยังไม่ได้อัปเดตนะ โอเค แล้วก็จะมีในโหมดใหม่นะครับ เป็นโหมดของ แล้วก็จะมีโหมดใหม่นะครับ ในส่วนของ Arena นะ เป็นโหมดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มกิจกรรมนะ เดี๋ยวต้องรอนะครับว่า กิจกรรมจะเป็นแบบไหนนะ โหมดนี้นะ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ อัปเดตนะ แล้วก็จะมีในส่วนของนี้ด้วยนะครับ เป็น เนื้อเรื่องนะ เนื้อเรื่องก็อัปเดตมาแล้วนะครับ ปกติมันจะตันที่เวล102นะ ตอนนี้เนื้อเรื่องก็อัปเดตมาเป็นเวล105นะครับ เป็นฝั่งของ ยมโลกนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับ กิจกรรมที่อัปเดตใหม่นะ โอเค ก็กิจกรรมก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทีหลังนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ